เบิ่งปู่แล้วสิ มาดู โอ้ ก้อยปลา ก้อยปลา ฝีมือพ่อครัว เอ้ย มาหอย หอยก็อ้วนดีเนาะ โอ้ย ครบเครื่อง ครบเครื่อง บ่ได้หาใส่นะคะ จวดคักเลย กินเลยค่ะ กินเลย กินเลย พอฝีมือเชฟปู่โป้เลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ เข้าเลย บ่ เอาเลย ปู่เอาเลย โอ้ย มีแต่เชฟ โอ้ หมากพริกก็สดๆ ร้อนๆ จากสวน ปู่ปลูกเอง ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ จนเหลือกินเหลือใช้ โอ้ เบิ่งปู่อ่าง ปู่อ่างจักปีแล้วเดี๋ยวนี้
89
โอ้ อายุยืนหมื่นหมื่นปีแท้เนาะ สุดยอดคัก
โอ้ย จังว่าเขากินพอดีกี่คำก็อิ่มแล้ว ตั้งแต่หลงหน้าหลงหลัง
ป๊าด ต้มปลาเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
กินแค่แอลกอฮอล์เดี๋ยวยังกินแค่แอลกอฮอล์คือเก่าอยู่ทุกมื้อ
ยำบ่ได้
ยำบ่ได้ว่าซั่น กอง
ใส่ผักนี่ก็ไว้วะ นี่ แซ่บ
ปลา
คันกินผักบ่ได้ มันกินแล้วมันก็บ่
สะออน
กำลัง
ผักขะเม็ก
ยำมาตะลุยหน้าตะลุยหลังแบบปู่ มันก็บ่มียาว
อยากได้แนวกินได้ กินได้
โซเลกันไปนำเลยเพื่อนๆ
นี่ในต้มบ่ ไปยำกระท่อมแบบนี้สักช้าๆ แบบนี้ไง
<laughs> ลงสีดีแม่นอีหลี
มันลงสีดีใส่ได้รอด
เอ้ย คือเว้าถืกแท้เด้ บาดนี้มองมันแม่น
กินหยังก็แซ่บลูก
เออ กินหยังก็แซ่บ
คันลงสี
แล้วก็ร่างกายก็ดีพร้อมเด้
นั่น ฟังเอาเด้อเพื่อนๆ มีเทคนิคอีกเด้
พวกลงสีบ่มีนบ่ ว้าย คันหิน เบิดแล้วบ่จักดื้อรอด
นั่น เห็นบ่ วิธีการเว้าเด้อเพื่อนๆ นี่
ฮะ คันหินขัดบ่ดีก็นวดสีเขาบ่ขาวแล้วเนาะ
อ่านเว้าถูกต้องเลย ข้าวใหม่นะ
อันนี้ยังครึ่งหนึ่งดอก อีก 2 ปีเขาจะได้ไปใส่อันหินขัดใหม่
ยัง
บัก
จักหน่อยเด้อยังอีสม
คักแท้
บักคู่ก็
ต้มปลานี่ปู่ป้อแม่นบ่เนี่ย ตาแสงเฮ็ดบ่เป็นแน่นอน
บ้าแสงแล้วครับผม
<laughs> เว้าคือปู่บ่ได้กินดอก แค่ตาแสงเฮ็ดน่ะ
ต้มปลาซื่อเนาะ
นี่
อย่างเงี้ย
แสงอยากซ่อง แม่นบ่ พ่อบ้านกล้าเว้าบ่อายคนเด้ เออ ถ้าว่าบ่จริง
บ่แดงไปพอกันแค่บ่เจอ
เออ คักแท้ๆ ปู่อ่างสด ปู่อ่างยังเป๊กอยู่บ่ปู่
โอ้ย เป๊ก
บ่ ก็เดี๋ยวว่ายังเป๊กอยู่ คือสิเก่งแท้ โอ้ อายุมั่นขวัญยืน แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
มันบ่ได้ยำจ้ะ
แม่นบ่ โอ้ ฝันดีบ่ปู่นอนนา
โอ้ย ข้อยก็อยากให้นั่นอยู่คือกัน
โย ก็เดี๋ยวว่าอันน่ะสิถามได้ข้อยนะ สายมักเลยล่ะ
ฝันให้ดีก็บอกลูกบอกหลาน
แม่นอีหลี อย่าอำอย่าหอม
โอ้ย บ่อำอะ คือจัง
อย่าป้องนะ เราฝันดี
สามตัวอยู่ภาคใต้
นี่ๆ โซลีกันไปนำเลยเพื่อนๆ
เท่าปานนี้ยังบ่ถืกกัน แต่ขึ้นมาบวช
ใช่ ก็อาจารย์ยัดมันจน เดี๋ยวเลยครับ
ปู่เว้าให้ฟัง
ยัด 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 ยัดไปแล้วกัน
มันก็ถือกันสามตัว ถือกันหนึ่ง เขาบ่จ่ายเงินเกิด
โอ้
เขาโกงก่อน
ฮะ
สามตัว
โซเล โซเล
100 กว่าบาทนะ
หมูกิน 600 เด้ บาทนี้น่ะ อย่าถึงว่าบวชว่า
ถึงร้อยคนร้อย เดี๋ยวกันเท่าไหร่ 5-6 หมื่นกว่า
พูดอ่ะ
เข้าใจ ก็ให้ 15,000
ป้า เสียดายเด้เนาะ
เขาโกงเขาจะ
ได้ถึงบ่ละต้มอะ
แซ่บ ได้กินหลายคนพี่น้องเอ้ย แซ่บ โอ้ คักแท้
มันนั่นมันกันมา
เฮ็ดกิน
เจริญอาหาร
ปลาสดๆ ร้อนๆ เด้อเพื่อนๆ มีน้ำล้างคอพร้อมเด้
เอาอีกเพียงนี้
เอ้ย อิ่มปู่เว้า
กินเด็กแค่นั้น
มันเป็นอะไรพ่อบ้าน อึมอึม ฮะ
2-3 ปีก็บ่ได้กินเหล้าปานนี้
พ่อบ้านซดก้อยปลาดู พ่อบ้าน คุยก้อยปลาดู โอ้ย จวดจาด น้ำลายก็แตก เอ้ย แซ่บแม่นบ่
ครับผม
ผักก็อยู่ในกระถางที่ปู่เก็บเลยค่ะเพื่อนๆ แซ่บคัก ปลาก็ในนา ปลาก็ในนาเด้อค่ะ เฮ็ดมาได้มากินเลย แซ่บคัก
ซ้ำเลยข่อยเนี่ยว่าไงข่อยเดี๋ยวมากินน้ำก็ว่าซั่น ไปไป
ปู่อ่างเมื่อยแฮงบ่ ไอ้ปู่อันน่ะเมื่อยแฮงบ่
งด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 
โอ้ คันมดแดงค่ะ
เป็นสัน
เออ
ไปดี ไปดี
อากาศเย็นเนาะ
พอดีจะดังไฟเนี่ย
ผู้หญิงเขาพูด ซดน้ำ ซดน้ำ
มันฮ้อน
มันปูเด้อเพื่อน
แซ่บแซ่บ
ๆ แซ่บคัก แซ่บคัก ซดปู ซด ซด
โอ้ บ่ดิน บ่มีกลางบ่ดินน่ะ
ได้การ ได้การ โอ้ ขมิ้นเหลือง อันข่าเหลืองบ่นี่ คือเหลืองๆ เออ โอ้ ได้สมุนไพรอย่างดีพุ้นเด้อใส่ เท่าอีสานเขียวปู่มันตายแล้วแม่นบ่ เลยบ่ได้ใส่นี่ฮะ คักๆๆๆๆ
อีสานเขียวบ่ได้ปลูก ก้อนครับ
บ่
ได้ปลูกเลยจริง หลายๆ หดบ่ได้เพาะเลย บ่สูบเลย
โอ้ มือสมังหาหนู
ยังเลยว่าหนูครับ
เออ
อ่ะ
ได้การเด้อปู่
อยู่ที่สามเหลี่ยมอยู่คนละมุมหมด
ยังมาถึงแล้วปู่ ยังมาถึงแล้วนะ
อย่าว่าแต่ปู่ไทยหนุ่มก็นะ
กินแซ่บอยู่ดอก ยังเป็นบ่าวอยู่
กลืนน้ำลายเอือก
อายุ
เออ 30 หรือเปล่าเจ้า
ก็สิ 40 แล้ว
บ่
40 เราอย่าไปตั๋ว 40 ก็คือ 40 เออ อย่าไปหาว่ามีโม่มีเม่
แล้วก็เป็นพี่คนอยู่แต่
นี่
อ้ายอ้วนปีหนึ่ง
ฮะ
อ้ายอ้วนปีหนึ่ง
ว่า
กระดานกันนะ ผมไปก่อนปีหนึ่ง
คักเลยเพื่อนๆ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าว ข้าวงาย ข้าวงาย บ่ายจ้ะ ป้า คักเลยเพื่อนๆ สิพามาทางนี้ สิพามาส่อง
นะ เมื่อกี้ผมมักได้เลย ปลาเผ็ดๆ
พามาเบิ่งปู่กินข้าวโดยเฉพาะเด้อเพื่อนๆ โอ้ย ใบยะนางนี่ก็งามงามพุ้น เป็นพุ่มอยู่ มะม่วงปีนี้สุดยอดแล้วเพื่อนๆ ดอกเต็มอยู่ สุดยอด สุดยอดนี่ ใบยะนางนี่คัก โอ้ นำทีมปู่กินข้าว แสงมันส่องฝั่งพุ้น
โอ้ น้ำเด็ดเลย
โอ้ย เอ้า ปู่แอมมาเก็บงัวแล้วพะ
อ้าว จังผมมาได้แล้ว
บ่เผ็ดทั้งหมดจ้ะ
บ่เผ็ดก็บ่เผ็ด
บ่ได้หาเก็บจังผม
คักแท้
แล้วส่วนน้ำมันฮ้อนมาก น้ำตึ้งเข้าไปอีก
ปากบาง
ทีนี้น้ำมันนี่เราแห้งฮ้อนไปแห้งไป
คันขึ้นมาหั่น มากินข้าวร้อนนี่
ได้การ
มือหั่นสั่นงอนๆ
สุดยอด
เคยเป็นเนี่ยเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แต่ว่ามันหนาวอยู่ มันแบบนั่นหนาวกว่านี้ เคยลงเคย
ว่าสั่นปานนี้เด้
สั่นดืดๆ บ่โตบ้า
แตกพัน มาปิ้งไฟไข่แตกก่อน หนาว
โซเล่ไปนำเนี่ยเพื่อนๆ
ดังไฟปิ้งย่างปลา
รถทัวร์
เว้าคุยแบบบ้านๆ อันนี้นี่ ปู่เอาไปใส่กุ้งหมานหมานเด้อเพื่อนๆ นี่
นี่ ปลากุ้งตัวงาม
นี่
ไข่เต็มท้อง
ใส่ ไปใส่กุ้ง ใส่กุ้ง
ย่างแล้วมาก้อยบ่
ย่างกินกับแจ่ว แจ่วอยู่
มันก้างหลายเด้อาจารย์
บ่มีเลย ปลาขาว
ตะกี้ข่อย
โอ้ย
อยู่อันฟังอีสานยามขึ้นข่อยยิงได้เทื่อละสาม
สุดยอด สุดยอด
ปืนลมยิง ยิงห้อยไปโลด มันขึ้นเป็นหมู่
นี่ ที่จะถ่ายเพื่อนๆ นี่ นี่ หน้าปู่ นี่ เป็นคลิปสองนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ นี่ กินข้าวงาย กินข้าวงาย ยายจ๋าก็เลยมาถ่าย นี่
ก็มาตัวเดียวเว้ย
ปลาขาวอะ
ไงตัวหนึ่งว่ากิโล
อ๋อ
โอ้ กัดดีฮะ
ไม่ยังประบ้านคือน้ำหูน้ำตา
เผ็ดแหละ ฮ้อนครับเผ็ด
โอ้ย ผู้กอง
ไปนำกันก็บักนองก็บักยังลูกบักเครื่องที่ลอย ไปกันสามคน มันจะมันได้ผู้เดียว
ผู้อ่างคือเศร้าแล้ว
เนี่ย ไม่รู้ แต่ว่าได้กินสองสามครั้งเอง
แซ่บแซ่บแซ่บ
มันก็แบบ ก็ต้องไป
แซ่บคักบ่พ่อบ้าน
ครับผม ครับผม
ผู้กองบ่
เคี่ยวมันหลาย เคี่ยวหลาย
เออ แซ่บแซ่บแซ่บ กินอยู่แบบบ้านๆ นะคะ หากินในบ้านเฮา
ใบผักอีหร่าซะอีก
กลับไป ไปเพียงพอ
นี่ นี่ นี่
กินข้าวอยู่ให้ได้กินกัน ว้าย กินอยู่พอดีเสียว่าซั่น แม่นก็สิกินยังอยู่ว่าซั่น
จงมานะนอนมานาเนี่ยมาเลี้ยงควายไป เลี้ยงงัวไป
งัวไอ้ที่เนี่ย หมดสวน รถบด ไอ้บดอยู่หั่น
โอ้ เจ้าบ่ปลูก
มะอึแบบงามเลยเนาะปู่
เจ้าบ่ปลูกเนาะ
งามอยู่
แต่ว่าผู้ใดสิปลูกผักงามนี่มา มันยังอ่างว่ะ
เออ
เผือกกับแม่เล่าปลูกงาม
เออ
เกิดเนี่ยยังเพิ่นหนาว
พอดีแล้ว
งามคัก สุรีปลูกผัก ฮะ
ตะกี้เป้าสมอก็บอกนี่เนี่ย โอ้ย
เว้าพื้นพร้อมกับเพื่อน
ก็หาบได้สองถัง
คนใต้ไปอยู่ใต้เลย
มันก็ ตอนเราไปภาคใต้อะ เออ อยู่วัน 30 มื้ออะ ก็เก็บไปขายแล้ว
มีเงินเนี่ย เมียคนอยากความหวาน
เออ ตอนไปอยู่ใต้บ่ปู่
เออ ตอนไปอยู่ใต้
ใบยะนาง เนี่ย เครือใบยะนางปู่ แบบงามเลย
ผู้ใดผู้ใหญ่แบบนี้บ่ แม่นบ่
โอ้ จ้า จ้า
โอ้ จ้า จ้า ในหัวอยู่
เราประมาณแล้ว
โอ้ย ถามคนถามยังไง โอ้ย ขี้เกียจอะไร
ยัง
เออ เราว่าหัด
เคยหัดแล้ว เราสิเคยหัดแต่มันหลง มันพาลงหลายอย่างเลย
เอา
เอาเลย
หัดมาใช้กับว่าจีดิ
ว่า
แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะเพื่อนๆ เป็นข้าวงายเนาะค่ะ ข้าวงายนะคะ
เห็นในพี่หน่วย หัดมอไซค์แล้ว